สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้อยู่กับหนุ่มหนองบัวนะครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีกล้องนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับหนุ่มหนองบัวนะครับ มาทำเขาเรียกว่าหยังนี่ครับนายานค้างบ่
แตง แตง
เออค้างแตงนะครับ ค้างแตง
แตงข้างตัว
อืม อันนี้เป็นแตงนะครับ เป็นแตงกวานะครับ
แตงแตงล่างแตง
แตงร้านนะครับ แตงร้าน การเดียวกันกับแตงกวาแหละครับ เป็นแตงร้าน
บัวฝักยาวด้วยนะ
ทำค้างนะครับ ทำค้างให้มัน เลื้อยขึ้นนะครับเลื้อยขึ้น อายุ จักมือเลยนะครับ
น่าสิบกว่ามือแล้ว
สิบสิบวันนะครับแตงอายุสิบวันนี่เป็นถั่วนะครับถั่วฝักยาว ปลูกพอได้กินนะครับพอได้กิน เริ่มเลื้อยแล้วนะครับเริ่มเลื้อย นะครับปลูกพอได้กินนะครับปลอดสารพิษนะฮะปลอดสารพิษแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าอยู่พื้นที่บ่อกบนะครับ ปลูกไว้กินนะครับปลูกไว้กิน เพิ่นก็มีภาคหลายนะครับ เป็นบรรยากาศบ้านเฮานะครับบ้านนอกนะครับ ตัวนี้เป็นผักกาดนะครับ อันนี้เป็นผักกาด ผักกลางเรียกว่าผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งนะครับหรือว่าอีสานบ้านเฮากับผักกาดซ้อมนะครับ ผักกาดซ้อมซ้อมว่ามันสิออกดอกย่ามใดนะครับอันนี้เป็นสลัดนะครับสลัดแก้ว สลัดแก้ว แปลงนี้เป็น ผักชีนะครับ ผักชี
ปลูกยาก
ชีลาวนะครับ มันอยู่ในช่วงอันนั้นอากาศมันบ่ได้นะยาน ผมว่าอากาศมันยังบ่ได้
ใส่ปุ๋ยก็ยังบ่ขึ้นเลย
อืมอากาศมันยังบ่ได้นะครับ เดี๋ยวทดลองปลูกใหม่นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้มัน เจอหนาวทั้งเจอหนาวเจอลมเจออย่างหลายอย่างนะครับ อุปสรรคมันก็เลย
มันอยู่กลางบ่อกบมันมีส่วนเดียวมันชื้น
อืม
อ่าดินมันชื้น
อืมความชื้นมันอาจสิ มันอาจสิยังบ่ได้ได้ ได้ระดับมัน มันเพราะว่ามันอยู่ในระหว่างน้ำสองอันมันน้ำบ่น้ำบ่ น้ำบ่ขาดนะผมว่ามันอาจจะเป็นแบบนั้น
ย่านเป็นกัน
อ่าแต่เราต้องทดลองนะครับทดลอง นี่เพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับข้างแตงข้างถั่ว พ่อใหญ่ย่านนะครับ ถือว่ามีโอกาสดีนะครับได้มาถ่ายทำเพิ่นนะครับวันนี้ ก็ต้องขอบคุณนะครับเจ้าของพื้นที่นั่นนะครับ พ่อใหญ่ย่าน ตากาหน้าขวัญนะครับ บ่าวภูได้มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ อัปเดตเรื่องราวดีๆนะครับ ผ่านช่อง บ่าวภูหนุ่มนครนะครับ ก็บ่าวภูก็สิมี คลิปแบบนี้นะครับ คลิปแบบนี้ให้พี่น้องได้ติดตามนะครับ ให้พี่น้องได้กดติดตามแล้วก็รับชมไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับช่องบ่าวภูนะครับที่เป็นแนวนี้นะครับ แนวอัปเดตหมู่บ้านนะครับ เรื่องราวกิจกรรมนะครับ หรือว่าโครงการดีๆนะครับ การฝึกอบรม ก็สิเป็นแนวทางแบบนี้นะครับ อัปเดตหมู่บ้านนะครับ ช่องของบ่าวภู เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ วิถีชุมชนนะครับ การหาอยู่หากินนะครับ มีเรื่องราวหลายๆอย่างนะครับ อย่างบ้านเฮาก็สิเลี้ยงกบนะครับเลี้ยงกบ ปลูกผักนะครับ มีหลายอย่างนะครับ กิจกรรมของบ่าวภู ก็อยากเผยแพร่นะครับ เรื่องราวดีๆนะครับ เป็น เป็นการกระตุ้นนะครับ กระตุ้น กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็เป็นสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครๆหลายๆคนนะครับ ที่กำลังท้อแท้นะครับ กำลังท้อแท้ในหน้าที่การงานบ่มีงานมีการทำนะครับ อดีตเพิ่นก็เป็นหนุ่มโรงงานนะครับ อันนี้ใช้ชีวิตหลังเกษียณนะครับ ก็อยู่กับ พืชกับผักกับครอบครัว มีความสุขนะครับ ชีวิตหลังเกษียณนะครับ บ่จำเป็นต้องร่ำรวยนะครับ ขอให้มีอยู่มีกินก็พอ <laughs> ท่านบ่มีอยู่มีกินมันสิยากนะ <laughs> มันปลูกในระหว่างบ่อกบนะครับ บ่อกบนะครับ อยู่ในระหว่างกลางบ่อกบเลยนะครับ ก็รักษาอุณหภูมิของน้ำไว้นะครับ มันสิบ่ระเหยไป พอดีมาเบิ่งกบยามมื้อแลงนะครับ ก็ประมาณ ห้าโมงนะครับสี่โมงครึ่งห้าโมงก็ให้เวลาอาหารนะครับ ให้กบ ให้อาหารกบแล้วก็มาลดน้ำผักนะครับ คือใช้ในเวลาเดียวกันเลยนะครับ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ พออีกจักหน่อยเพิ่นก็เอาควายเข้าห่มนะครับ เนี่ยควายเพิ่นก็หลายตัวแล้วนะครับ เลี้ยงควายไปนำ ปลูกผักพร้อมนะครับ ยามประมาณสี่โมงครึ่งหรือห้าโมงนะครับให้อาหารกบนะครับ อยู่วนเวียนอยู่แบบนี้นะครับสำหรับชีวิตบ้านนอกเฮา ก็ใครมีเรื่องราวดีๆนะครับ อยากให้บ่าวภูไป ถ่ายทำนะครับ ถ่ายทำก็ยินดีนะครับ ยินดีพร้อมเป็นสื่อกลางนะครับ คำว่าคำจาอาจสิบ่ดีนะครับ หรือว่าเรื่องเล่าการว่าอาจสิบ่นำเสนอไปในร่างเรื่องเล่าบ่ดีก็ ก็ต้องกราบขอประทานอภัยนะครับ ทีมงานบ่าวภูบ่ได้มีเจตนา ที่เฮ็ดให้ไผเสื่อมเสียนะครับก็อยากนำเสนอเรื่องราวดีๆนะครับ สู่ สายตาพี่น้องได้เบิ่งหลายๆคนครับ และก็ยินดี ยินดีรับ ความคิดเห็นนะครับ หรือว่าคอมเมนต์นะครับ เรื่องราวดีๆ ยินดีรับฟังนะครับ ความคิดเห็นของหลายๆคนนะครับ มีหยังบอกกันนะครับ ฝากคอมเมนต์นำนะครับ มีเรื่องราวดีๆ อยากแนะนำก็ ยินดีรับฟังนะครับ ในการติชมนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นน้องใหม่ในวงการนะครับ อาจจะเป็นคนที่ยังเว้าบ่เก่งนะครับ คำเว้าคำจาอันใดอาจจะบ่สมควรก็ต้องกราบขอประทานอภัยนำนะครับ วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะครับ เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับ เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปมีเรื่องเล่าวดีๆก็ติดตามไว้นะครับ อย่าทิ้งคนที่ร่วมสู้อยู่เคียงข้างนะครับ อย่าลืมคนที่ร่วมสร้างทางยิ่งใหญ่ อย่าละเลยคนที่เคยมีน้ำใจนะครับ อย่าลืมเป็นผู้ให้เมื่อได้ดี สวัสดีครับ